สวัสดีครับ ผมเชฟเต้นะครับ เป็น pastry chef จากโรงแรมเดอะเอมเมอรัลด์รัชดาครับ หลักๆก็จะเป็นขนมหวานนะครับ ซึ่งอย่างช่วงเนี้ยครับเป็นช่วงวาเลนไทน์ใช่ไหมครับผมก็จะจัดออกมาในธีมวาเลนไทน์ธีมแห่งความรักใช่ไหมครับครับผม ได้เลยครับ วันนี้เริ่มลองมาดูเมนูกันนะครับ เมนูที่ผมจะแนะนำในช่วงวาเลนไทน์นะครับแน่นอนเมนูช็อกโกแลตเมนูช็อกโกแลตก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับเทศกาลนี้ใช่ไหมครับอย่างตัวเนี้ยครับตัวนี้ผมก็จะทำเป็นช็อกโกแลตสองตัวครับเป็นทั้ง dark และก็ white อยู่ในถ้วยเดียวกันเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมาการองครับมาการองก็จะเป็นเมนูที่คู่รักก็จะไม่ค่อยพลาดกับเมนูนี้ถูกไหมครับก็จะทำมาสองไส้ครับเป็นช็อกโกแลตกับชาเขียวครับ ส่วนตัวนี้ครับทำมาธีมสีแดงสีชมพูเลยครับไส้ก็จะเป็นตัวเชอร์รี่นะครับแล้วก็เป็นถั่วทาร์ต white chocolate ครับผมพานาคอตต้าครับผมก็ทำพานาคอตต้าออกมาเป็นสองรสชาติครับเป็นชาเขียวกับตัวสตรอเบอรี่ครับมันก็จะเหมาะกับสีแดงวันแห่งความรักของเราครับที่ตัวช็อกโกแลตทาร์ตครับซึ่งผมใช้เป็นช็อกโกแลต dark 70%ค่อนข้างเข้มข้นครับเวลาทานก็จะมีความขมมีความเข้มข้นมากขึ้น ตัวนี้เป็นเชอร์รี่กับ white chocolate ทาร์ตครับถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะมาทานอาหารในโรงแรมเรานะครับ จริงๆแล้วมันก็จะมีหลากหลายให้เลือกนะครับ ผมแน่นอนว่าอาหารเราได้คุณภาพที่ดี แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ถ้าสะดวกก็แวะมาที่โรงแรมเราได้เลยครับ